Okay. Do good, do great, and they talk bad on you. No need, no face, cause they're not factual. I won't stay too long here, I'm just passing through.
อันยองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Menanoona นะครับ วันนี้นะคะมีนาจะมา review Jordan One Mocha ที่มีนาเพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะทุกคน จะบอกว่าคู่นี้มีนารอนานมาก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 ถ้าถามว่านานแค่ไหนนะทุกคนก็คือคู่นี้มันจะปล่อยตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปี ตอนเนี้ยปลายปีเพิ่งมาปล่อย เรามาแกะพร้อมกันดีกว่านะครับ อุ้ย ฉันรอแกะมานานมาก กล่องรองเท้านะคะ ก็จะเป็นกล่อง Jordan One ปกติเลยนะ ไม่นะก็ซื้อไซส์ตัวเองปกติเลย ไซส์ ห้า ยู เค เรามาแกะกล่องกันนะครับ โอ้โห ของแท้กลิ่นใหม่ ทุกคนอย่าทำนะคะมันคือกลิ่นสารเคมีนะทุกคน ในกล่องนะคะก็จะมี อันนี้สติกเกอร์ซึ่งมันยับยุยี่ไปแล้วไม่เป็นไรสติกเกอร์นี้นะคะมินาไม่รู้นะว่าแบบเขาให้มาหรือว่าเป็นของร้าน อันนี้มินาก็รู้เหมือนกัน เพราะมินาซื้อจากร้าน Facebook Page Spirit to You นะคะ ก็ถ้าใครสนใจจะไปซื้อคู่ไหนแล้วก็บอกก็ได้นะว่ามาจากมีนานะคะเผื่อว่าเขาจะให้ส่วนลดอะไร เป็นร้าน resale นะคะทุกคนบอกก่อนนะ เดี๋ยวไปแล้วแบบอืมราคามันเป็นร้าน resale นะคะ ส่วนเชือกรองเท้านะคะ ก็จะมีสีดำที่มากับรองเท้าอยู่แล้ว กับอันนี้ที่แถมมาเป็นสีครีม ซึ่งวันนี้นะคะมินาก็จะเอาเชือกอันนี้นะมาทำอะไรสักอย่างนะ เพราะว่ามินาไปเห็นคลิปหนึ่งมา ก็คือเอาเชือกเนี่ยสีขาวเบจนะคะ มาแช่ในกาแฟ mocha แล้วมันนะคะก็จะกลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันรอดูแล้วกัน เรามาพูดถึงตัวรองเท้ากันก่อนดีกว่านะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ขาวดำแล้วก็เป็นสีน้ำตาล ที่มันเป็นสีน้ำตาลแบบแต่งตัวได้ง่าย มันไม่ใช่น้ำตาลแบบแดงสดนะทุกคน มันจะเป็นน้ำตาลแบบตุ่นๆหน่อย เข้มๆนะคะ มันสวยอ่ะเหมือน Travis เลย ซึ่งสีอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ได้เป็นแบบสีขาวขนาดนั้นทุกคน นี่มันเป็นสีขาวออกครีมๆแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ในกล่องเนี่ยมันเขียนว่าสีเซลล์ ซึ่งมันสวยแล้วมีนาก็ชอบมากๆมากๆๆเลย เดี๋ยวมีนาจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะทุกคน เห็นความแตกต่างยัง นี่สีขาว อันนี้มันจะออกเป็นแบบนี้ สีเซลล์ ส่วนตรงปลายรองเท้านะทุกคนอันเนี้ยของ Travis จะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าคู่นี้นะคะเป็นสีดำ มันก็เป็น color blocking เดียวกับรองเท้า Black Toe นะคะ เผื่อใครอยากไปซื้อนะคะ ก็ถ้าเราเป็นคนเท้าเล็กนะคะ ก็ซื้อไซส์ตามปกติได้เลย แต่ถ้าใครเป็นคนเท้ากว้างนะคะ ก็อาจจะขยับมาครึ่งไซส์ก็ได้นะ แล้วแต่ อ๋อทุกคนแล้วก็ตรงหนังตรงนี้นะคะ มันจะมีความเป็นแบบ ด้านๆอะมันจะไม่มันเหมือนหนังตัวอื่นนะคะ ทุกคน มันจะด้านๆเลยก็รองเท้าคู่นี้นะคะมินาซื้อมาเพื่อแต่งตัวโดยเฉพาะเลยนะทุกคนมินาไม่ใช่ sneakerhead นะ แล้วสิ่งที่มินาจะพูดต่อไปนี้นะคะ มันอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยเคืองมินาก็เป็นได้ เพราะว่าสำหรับมีนานะคะ คู่นี้ดีกว่า Travis เยอะเลย แล้วก็มันเป็น sneaker of the year สำหรับมีนาเลย ซึ่งสำหรับบางคนนะคะ มันก็จะแบบมันเป็นรองเท้าที่แบบเลียนแบบของ Travis คนที่แบบว่าซื้อ Travis ไม่ได้ก็ซื้ออันนี้ ซึ่งก็จริง ในตอนแรก ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีนาก็อยากได้คู่ Travis นะคะ แต่ราคามีนาไม่สามารถจะแตะต้องมันได้เลยจนกระทั่งเจอคู่นี้เนี่ยแหละมีนารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนได้ แต่พอมาดูแล้วดีๆนะคะ ทุกคนพอมาเอารูปเปรียบเทียบดีๆระหว่างคู่ Travis กับ Mocha เนี่ย พูดเลยว่าสำหรับการแต่งตัวนั้นมีนาเชียร์สีนี้มากกว่าเยอะเลย คือถ้าตอนนี้มีนามีเงินที่แบบจะซื้อ Travis ได้เงี้ย คือมีนารู้สึกว่ามีนาซื้อคู่นี้ดีกว่า <gasps> คอมเมนต์มันต้องด่ามีนาได้เลย ก็นั่นแหละค่ะนะคะ มันคือมุมมองในความคิดของมีนานะ มีนารู้สึกว่าคู่นี้มันสวยกว่า Travis มา งั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเชือกแล้วก็มาร้อยเชือกกันดีกว่าสำหรับเชือกนะคะ อย่างแรกนะ เรามาทำ mocha กันก่อนเลย งั้นจะใส่เป็นผงโกโก้นะฮะ อย่างที่สองนะคะ ก็เอาเชือกใส่ลงไปเลย แล้วก็ไว้ตรงนี้ อันนี้มีนาใส่แคปซูลกาแฟไปแล้วนะ ก็กดปุ่มเลย
You're not my friend, so no, I'm taxing you. You're all like my sons, I'm going dad on you.
โอเค แล้วเราก็มาคน รับประทานเลยค่ะ เอาไม่ใช่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะ แล้วค่อยไปล้างออก ก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเป็นอันเรียบร้อย อันนี้มีนาไปเป่าแห้งมาแล้วก็ใช้ทิชชู่ซับอีกที เพราะว่าเพื่อความมั่นใจว่ามันแห้งแล้วชัวร์ๆอันนี้มีนาไม่แนะนำนะคะ ทุกคน อันนี้มีนาแค่อยากเล่นใหญ่เฉยมันดูเวอร์ดิ สีนี้ถ้าใครอยากได้นะ น่าจะมีขายนะคะ ทุกคนมีนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามีนาค่อนข้างชอบเลยนะคะ ทุกคนในกล้องเนี่ยสีมันอาจจะสว่างไปหน่อยนะ แต่ของจริงมันไม่ได้แบบขนาดนั้น สีมันก็จะออกครีมๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ออกแบบครีมๆขนาดนั้นอะพูดว่าไงดีก็ก็สีเหมือนกาแฟ mocha ที่แบบเลอะมาเลอะคราบอะไรเงี้ย ถ้าถามว่าวิธีนี้ work ไหม <laughs> ไม่เลย หาซื้อเถอะง่ายกว่า วันนี้นะคะมีนามีมาฝากสามลุคนะคะ ที่ลุคที่มีนาจะแต่งกับรองเท้า mocha นี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ลุคแรกนะคะ มีนาก็จะใส่เป็นสีโทนร้อนนะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นสีโทนร้อน มีนานะคะก็จะใส่กับกางเกงคาโก้นะคะของ Get Rich Easy นะ และเสื้อเวทมองชิบูย่านะคะ แล้วก็จบด้วยหมวกสีส้มวินเทจแบบนี้ อันนี้นะคะ มีนาก็จะแต่งสำหรับวันชิลๆนะ ไปนั่งเล่นคาเฟ่ทำงานอะไรแบบนี้ เพราะว่ากางเกงผ้าร่มเนี่ยมันสบายขามากๆเลย และที่สำคัญนะคะ มัน complement กับรองเท้า mocha นั่นเอง
Dogs go to heaven. Thank the Lord when I wake. I've been sleeping like.
ลุคต่อมานะคะ มีนาก็จะใส่เป็นกางเกงยีนนะคะ เล่นกับสีที่มัน complement กับสีน้ำตาลก็คือน้ำเงิน และใส่เสื้อยืดสีขาวนะคะ แล้วก็มัดเสื้อไว้ด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วก็ใส่คู่กับหมวกไหมพรมสีชมพู ซึ่งเป็นสีอีกสีหนึ่งนะคะ ที่มีนารู้สึกว่ามันเข้ากันกับสีน้ำตาลมากๆเลย และมีนานะคะ ก็จะเอาเข็มขัดมาใส่แบบนี้นะ แล้วก็จบด้วยสร้อยคอแบบนี้ ลุคนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับวันที่แบบออกไปเที่ยว อยากได้ลุคแมนๆเท่ๆนะ
I've been eating good, I've been putting on some weight.
If I got a problem.
ลุคสุดท้ายนะคะก็คือลุคที่มีนาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะใส่บ่อยมากที่สุดเลยนะ ก็คือใส่เสื้อยืดสีดำนะคะของ Eder Error และกางเกงเมซงกับ Eder Error สีดำตัวใหญ่ๆแบบนี้ แต่จริงๆเนี่ยแค่เสื้อยืดกราฟิกสีดำนะคะ กับกางเกงวอร์มสีดำตัวโปรดก็พอนะ แล้วก็ใส่คู่กับหมวก bucket hat นะคะของ Stussy สีดำแบบนี้ ง่ายๆนะคะดำล้วนมีสีนิดๆ คือลุคนี้นะคะมีนาอยากให้รองเท้าเนี่ยเป็นจุดเด่นไปเลย
Got to, I got kids, I need the bank. Thank the Lord when I wake. I've been sleeping like a baby, cause I know my paper straight.
สำหรับวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด like กด Subcribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะโฮงยี่
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your
ฉันบอกเลยฉันเห่อคู่นี้มาก <laughs>